สวัสดีครับผมสวัสดีครับเช้านี้ครับเช้านี้ครับนะครับ เช้านี้ก็ตื่นเช้าขึ้นมานะครับเช้าขึ้นมากะ นะครับเบิ่งพี่น้อง นะครับ หนึ่งเขา นะครับ หนึ่งเขาหนึ่งน้ำนะครับ อันนี้คืออาหารนะครับคืออาหารเช้านะครับปลานิ่น นะครับว่าสิว่าสิซับทอดนะครับ ว่าสิซับทอด ครับปลานิ่นตึกแหมานะครับผมนะครับใส่ประมาณจักสามสี่ขีด ครับปลานิลผมหมักเกลือเรียบร้อยครับ หมักเกลือเรียบร้อยว่าสิทอดซับทอดจังสิแซ่บ บ่ซั่นก็สิปิ้งครับปิ้ง ปิ้งแฮมๆนะครับปิ้งแฮมๆกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ ปิ้งแฮมๆ อันนี้ซิดข้าวแล้วครับ ซิดข้าวเรียบร้อยนะครับผมซิดข้าวเรียบร้อย นะครับ ตีห้าพุ่นแล้วครับ นะครับโดยใส่อันนี้ครับผ้าห้องนะครับ อันนี้คือผ้าขาวห้องครับผ้าขาวห้องเขานะครับ มันก็สิไอ้กันความชื้นได้แล้วก็เฮ็ดให้เขาเขาเฮาบ่เมียกนะครับเฮ็ดให้เขาเฮาเมียก อีกทางหนึ่งเพราะว่าใส่ใส่กระติบนะครับ ครับใส่กระติบนะครับใส่กระติบแล้วก็ เอาเขาเอาเขาใส่นี้นะครับผ้าขาว แล้วก็ใส่ไปในกระติก นะครับในกระติบ สิเฮ็ดให้เขาเฮาบ่เมียกนะครับบ่เมียกแล้วก็บ่บ่แห้งไวนะครับผม ครับอันนี้ซิดเขาแล้วครับเดี๋ยว ผมผมอยู่นี่ผมก็บ่มีแนวใส่เขาครับผมบ่ได้ใส่เขาดอกผมก็สิซิดซิดแล้วผมก็สิ ยัดใส่ในนี้นะครับเทใส่ในนี้แล้วก็เอาเข้ากล่องเลยนะครับมาเบิ่งกันครับ ครับ ผม ตรงเลยนะครับ เอาเทลงไปเลย เพราะว่า บ่มีแนวทรายครับอย่าแล้วตกตกลงที่ดินนะครับ ระวังแหน่จักหน่อยครับ มาแล้ว เรียบร้อยครับ ครับเรียบร้อยไว้สิครับ ครับเรียบร้อย ครับ ก็ ขยำขยำแน่หน่อยครับ ขยำแน่หน่อยให้ให้คือจังไส้เขาเนี่ยครับ ให้ไอ้น้ำออกแน่นะครับเขาจังสิบ่เมียก ครับ พอได้แล้วยัดลงไป ครับ ปิดปิดไว้แน่หน่อยครับ ฝาปิดครับปึ๊บ เรียบร้อยครับผมสิเฮ็ดให้เขาเฮาบ่ค่อย บ่เมียก บ่แห้งไว นะครับ นะครับถ่านถ่านเหลือหลายนะครับก็สิ หมัก ก็สิสับปลานะครับสับปลาปิ้งนะครับใส่หีบปิ้ง นะครับผม ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ นะครับเสียงรถนะครับเสียงรถครับ คณะกรรมการหมู่บ้านนะครับเพิ่นมาเก็บขยะช่วงเช้าครับ ครับ สิปิ้งแล้วครับบัดนี้ ปิ้งใส่หีบ โอ้ เป็นไงครับ ครับผม ไงไปไงครับเต็มหีบครับ ปลานิล ครับ ปลานิล โอ้ ครับเต็มเตาเลยครับ นะครับผม เต็มเตาอันเนี้ยนะครับผม จังได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยครับเด้อสวัสดีครับ